เดี๋ยวไปปุ๊บเลย
เฮ้ย
ไลน์ให้พี่เลย เนี่ย ไก่แล้วเนี่ยไก่จริง
นั่นน่ะเห็นไหม
เนี่ย
เห็นไหมตรงกลางอ่ะ
เออแม่งหมุนจริงด้วย
เป็นเกลียวเลยอ่ะ
สวยเลยอ่ะ
เออถ่ายให้ส่งไลน์ให้พี่ด้วย
โอ้งามเลย
เฮ้ยแล้วรถเราจะปิวป่ะ
หายแล้ว
โอ้ยฟิวอะไรมันหมดแล้วน่ะ
มันเริ่มหายแล้วน่ะ ใช่ปะ
เออเบาลงเบาลงเรื่อยๆ
เริ่มเบาลงเลย
เออเจ๋งดีเว้ย
เนี่ยข้างล่างกระจายเลยแล้วเห็นไหม
ขาดแล้ว
ข้างล่าง มันหายแล้ว
เออ ไม่เข้าฝั่งเลย
เออ มันไม่เข้าฝัก
เขาเรียกว่ามันไม่เข้าท่า
เออเอาไม่เข้าท่าเนี่ย
เออมันไม่เข้าท่า
มันไม่เบานะเว้ยปิงเนี่ยมันมาเรื่อยนะเว้ยเนี่ย
เออมันไปของมันได้อยู่เลย
เออ เออ
นี่มันตาย
เฮ้ยมันมาใกล้เราไปวะ
มันมาอีกแล้วว่าปิงมันขึ้นอีกแล้วว่ามันไม่ได้ขาดช่วงเลยปะ มันขึ้นเป็นใหญ่แล้ว ถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อย